พระเสาร์เทพเจ้าแห่งความโทษทุกข์จริงหรือ
ฮะจริงเหรอพี่หนึ่งผมเกิดวันเสาร์นะเนี่ยผมจะมีแต่ความทุกข์เหรออ๋อ
เรามาหาคำตอบกันในรู้ไปไม่เท่านั้น
รู้ไปไม่เท่านั้น โอ้โหจั่วหัวอย่างนี้ผมตกใจเลยพระเสาร์เทพเจ้าแห่งความโทษทุกข์แห่งความทุกข์ต่างๆมันเป็นยังไงเนี่ยผมเดือดร้อนเลยนะเพราะว่าผมเป็นคนเกิดวันเสาร์
มันมีเรื่องราวแบบนี้ครับรู้ไหมว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นลูกของพระอาทิตย์แต่ตำนานโบราณครับพระเสาร์เนี่ยท่านมีนามอีกนามว่าพระสนิการกำเนิดของพระสนิเนี่ยเป็นเรื่องราวที่แปลกและพิสดารมากคือพระอาทิตย์เนี่ยนะครับมีชายาทั้งหมด5องค์ด้วยกันแต่ว่าองค์หนึ่งเนี่ยที่รักมากที่สุดเลยก็คือนางสรัญญาหรือนางสัญญารักมากๆเลยพระอาทิตย์เนี่ยไม่ยอมให้ห่างไปไหนเลยครับด้วยความที่พระอาทิตย์เนี่ยมีรัศมีที่ร้อนแรงมากๆนางสัญญาเนี่ยนะครับเป็นลูกของพระวิศวกรรมปรากฏว่านางสัญญาเนี่ยครับทนความร้อนของพระอาทิตย์ไม่ได้จนในที่สุดต้องแอบหนีไปโดยให้ภรรยาอีกองค์หนึ่งของพระอาทิตย์คือนางฉายาเนี่ยปลอมเป็นตัวเองแม่แล้วตัวเองนะไปไหนรู้ไหมแอบหนีไปบวชครับเป็นโยคีนีอยู่ในป่าปรากฏว่าตัวของพระอาทิตย์ก็หลงไหลในนางสัญญาหรือนางสรัญญาเนี่ยนะครับมากๆเลยนะครับจนเกิดลูกขึ้นมาแต่ว่าตัวของนางสรัญญาปลอมหรือนางฉายาเนี่ยนะครับปรากฏว่าเผลอไปแช่งลูกตัวเองเข้าด้วยความโกรธนะลูกของนางสัญญาหรือสรัญญาเนี่ยก็คือพระยมนั่นเอง
ครับ ครับ มันจะดราม่าอะไรขนาดไปไหนฮะ อืม อ่า อ๋อ ครับ
แช่งให้ขาเนี่ยเน่ามีหนอนเข้ามาจนในที่สุดความทั้งหลายเนี่ยแตกเพราะว่าโดยปกติแล้วแม่ไม่สามารถจะแช่งลูกได้ความก็เลยแตกก็เลยรู้ว่าอ๋อ
อืม อ๋อไม่ใช่แม่ลูกกัน
ใช่นางสัญญาเนี่ยนะ
เป็น ตัวปลอม
ไปอยู่ที่ไหน
อือ
แล้วนี่ใครก็เลยทำให้เกลียดพระสนิมากๆเรียกว่าไม่ให้เข้าใกล้เลยจนมารู้ความจริงนะครับว่านางสัญญาเนี่ยหรือนางสรัญญาเนี่ยครับแอบไปเป็นโยคีอยู่ในป่าพระอาทิตย์ก็เลยแปลงร่างของตัวเองไปเป็นม้าเข้าไปหานางสัญญาเรียกว่าไปร่วมรักจนเกิดลูกขึ้นมาเป็นเทพคู่แฝดที่มีศีรษะเป็นม้าปรากฏว่าตัวของพระสนิเนี่ยตามตำนานโบราณเนี่ยเขาบอกว่าพระอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างจะไม่ชอบใจมากๆจนแบบต้องหนีห่างไปพระสนีเนี่ยนะครับมีกรรมอย่างหนึ่งถูกภรรยาของตัวเองสาปเพราะว่าตัวของพระสนิเนี่ยบูชาในองค์พระวิษณุอยู่ตลอดเวลาเรียกว่ามีความภักดีอย่างมากตามความเชื่อของคนอินเดียเชื่อว่าใครที่บูชาพระวิษณุก็คือพระนารายณ์ก็จะได้รับพรจากพระสนิหรือพระเสาร์ด้วยฉะนั้นใครก็ตามที่เหมือนกับว่าดวงชะตาเนี่ยรู้สึกว่าตกแย่นะครับมีปัญหาต่างๆเจ็บป่วยต่างๆเนี่ยก็ให้บูชาพระนารายณ์หรือพระวิษณุด้วยจะทำให้เคราะห์ร้ายเนี่ยกลับกลายเป็นดีปรากฏว่าภรรยาของพระสนิเนี่ยแช่งเพราะว่าอะไร
ครับ ครับ ครับ
วันๆนะครับตัวของพระสนิเนี่ยเอาแต่ภาวนาถึงพระวิษณุจนไม่ทำอะไรทั้งสิ้นจนภรรยาของพระสนิเนี่ยโกรธก็เลยแช่งบอกว่าให้พระสนิเมื่อมองใครก็ให้เกิดความพินาศเรื่องราวเกิดขึ้นพระสนิเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นเทพหนุ่มรูปงามแต่ปรากฏว่าต้องกลับกลายเป็นชายแก่ขาพิการ
ครับ เพราะอะไรครับ
มีเรื่องราวเกิดขึ้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับเคยได้ยินตำนานของพระพิฆเนศก่อนที่จะมาเป็นพระพิฆเนศนั้นทรงมีนามว่าพระขันธกุมารแต่เดิมเนี่ยยังมีเศียรเป็นมนุษย์นะครับไม่ได้มีเศียรเป็นช้างก็ปรากฏว่าณวันหนึ่งนะครับพระสนิเนี่ยและก็บรรดาเทพต่างๆเนี่ยครับก็ไปงานโสกันหรืองานโกนจุกของพระขันธกุมารคเนศเรียกอย่างนี้จะได้จำง่ายๆ
ได้
ก็ปรากฏว่าพระสนิเนี่ยก็ได้แต่นั่งนิ่งเทพองค์อื่นก็เหมือนกับว่าชื่นชมพระขันธกุมารพระคเนศว่าทรงแบบรูปงามอย่างนั้นอย่างนี้แต่พระสนิกลับเริ่มเหมือนกับว่าก้มหน้าก้มตาไม่มองใครจนพระอุมาพระมารดาของพระขันธกุมารคเนศเนี่ยก็ถามพระสนิว่าพระสนิท่านเป็นอะไรทำไมจึงไม่มองลูกเราพระสนิเลยบอกว่าข้าพระองค์เนี่ยถูกภรรยาของข้าพระองค์เนี่ยสาปหากว่ามองใครก็ตามให้มีอันวิบัติพระอุมาก็บอกว่าไม่เป็นไรมองไปเถอะพระสนิพระขันธกุมารเนี่ยรูปงามจะตายปรากฏว่าพอพระสนิครับมองไปที่พระขันธกุมารปั๊บเศียรที่อยู่ที่คอนี่ครับตัดหายไปเลยอากาศคราวนี้วุ่นวายกันทั้งหมดเลยพระอุมาโกรธครับก็เลยสาปพระสนิจากเทวบุตรรูปงามให้กลายเป็นชายชราแข้งขาพิการแต่โบราณก็ถึงบอกว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยมักมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกหัวเข่าขา
อืม อ๋อ อืม ก็เป็นเกร็ดนิดนึงถ้าอยากจะจำประวัติของพระเสาร์เนี่ยก็จำคู่กับประวัติของพระพิฆเนศเลยเป็นเทคนิคการจำแบบง่ายๆ
ใช่ ใช่เรื่องราวยังไม่จบเศียรพระขันธกุมารคเนศหายไปคราวนี้ครับจะทำยังไงเรื่องราวก็เหมือนกับว่าณวันนั้นเนี่ยปรากฏว่าไม่มีใครตายเลยคราวนี้จะทำยังไงก็ไปเจอช้างเชือกหนึ่งนอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันตกก็เลยตัดเศียรมาต่อให้พระขันธกุมารพระคเนศแล้วก็ถวายนามให้ใหม่ตัวของพระสนิเนี่ยมีพลานุภาพมากเนื่องจากเป็นบุตรของพระสุริยเทพผู้เป็นใหญ่แม้กระทั่งตัวของพระศิวะเองเนี่ยยังต้องคำสาปของพระสนิให้ต้องใช้ชีวิตอยู่ในป่าช้าแต่โบราณก็เลยบอกว่าถ้าสมมุติว่าใครก็ตามเนี่ยถ้าดวงชะตาไม่ดีให้แนะนำให้ทำในเรื่องของการบริจาคโลงศพทำเกี่ยวกับเรื่องของคนเจ็บคนป่วยพวกเครื่องมือการแพทย์นี่ยิ่งดีหรือเกี่ยวกับในเรื่องของเมรุเผาศพอันนี้ก็คือเป็นตามความเชื่อโดยทั่วๆไปตัวของพระเสาร์เนี่ยถ้าเราอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับรูปลักษณ์ของพระเสาร์เนี่ยท่านจะมีทั้งหมด3ขาด้วยกันแล้วก็ทรงเสือในตามความที่เราเห็นกันทั่วๆไปเนี่ยจะทรงเสือแต่ของอินเดียไม่ได้ทรงเสือครับทรงอีกาหรือทรงแร้ง
อืม ครับ ยังไงล่ะ อืม คือ ครับ อ่า ขี่เสือนั่นเอง อ้าว ตรงแร้งนกแร้งเนี่ยนะครับ
อย่างอันนี้ครับเป็นยัน ของพระสนินะครับให้เห็นกันเลยที่เขาเชื่อว่าถ้าใครมีไว้เวลาที่ดวงชะตาไม่ดีเนี่ยก็ให้บูชาอันนี้แทนเทวรูปของพระสนิ
ได้ นี่ ครับ อืม โอ้อันนี้เป็นภาษาอินเดียแล้วนะฮะ
ใช่ครับบางคนเราไปตีความเป็นตัวเลขแต่จริงๆเป็นมนต์ของอินเดียถ้าเกิดว่าเราต้องคำสาปของพระสนิหรือว่าเจอในช่วงที่ดาวเสาร์ให้โทษเนี่ยเขามีวิธีในการแก้เคล็ดให้เราเนี่ยนะครับนำงาดำเนี่ยนะครับแล้วก็นิน
ครับ อ๋อ ก็คืออัญมณีสีดำ
นำมาถวาย นะพระสนิเสร็จแล้วนะครับในวันเสาร์ข้างแรมแล้วนำตัวของงาดำเนี่ยนะครับไปทิ้งเป็นทานให้แก่นกกาซะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับถูกอิทธิพลของเช่นในบางช่วงเนี่ยตัวของพระเสาร์เนี่ยไปทับดาวจันทร์เดิมในดวงชะตาเขาบอกว่าแนะนำว่าให้ทำในเรื่องของการทำโรงทานการบริจาคผ้าห่มในเรื่องของการบริจาคในเรื่องของเหล็กจะเป็นการแก้ในเรื่องตรงนี้ได้อันนี้เป็นความเชื่อแต่โบราณ
ครับ อ๋อ ก็คือเนื่องจากว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นเทพที่ให้ผลไปในทางลบฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำการแก้เคล็ดโดยการบูชาท่านเนี่ยไปในเวลาเดียวกันเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับแต่ว่าพระสนิเนี่ยเป็นเทพองค์หนึ่งที่เขาห้ามขอพรถึงเวลาท่าน้จะให้เองท่านเป็นเทพที่เกี่ยวกับในเรื่องของการกสิกรรมเป็นเทพที่เกี่ยวกับในเรื่องของกรรมเก่าที่ผ่านมาในอดีตฉะนั้นครับพระสนิเนี่ยจะมีความเที่ยงธรรมอย่างมากถ้าสมมุติว่าสัญญาอะไรไม่ทำก็มักจะมีเหตุเพศภัยที่เกิดขึ้นฉะนั้นคนโบราณ1จะไม่สาบานกับพระสนิ2ก็คือจะไม่ขอพรกับพระสนิแต่ถึงเวลาพระสนิเนี่ยสามารถจะดลบันดาลให้ยาจกกลายเป็นเศรษฐีจะสังเกตนะครับในตำราพรหมชาติโบราณเนี่ย
ครับ โอ ครับ ครับ อืม
ก็มักจะบอกว่าส่วนใหญ่คนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยแรกๆของชีวิตจะลำบากบั้นปลายชีวิตจะสบายก็แปลว่าจริงๆดาวเสาร์ก็คือตัวแทนแห่งความภาคเพียร
โอ้โหได้ฟังอย่างนี้จากพี่หนึ่งนะครับพีทก็รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยนะครับคนเกิดวันเสาร์เองนะครับไม่ได้แบบมีแต่ความทุกข์ความโทษอะไรต่างๆแต่ว่าในทางกลับกันเราเนี่ยต้องตั้งอยู่ในความเพียรเนาะก็จะดีขึ้นในที่สุดมา
บางทีบางครั้งนะการเดินทางหรือการทำอะไรก็ตามเนี่ยช้าๆบ้างมันก็ดีนะเราไม่เร็วไปทุกเรื่องเนี่ยความผิดพลาดมันก็ถึงแม้ว่ามีก็อาจจะน้อยลง
แล้วก็พระเสาร์นะครับก็ยังทำให้เราเนี่ยตั้งมั่นอยู่ในความดีอยู่ในความซื่อสัตย์ยุติธรรม
ใช่ในเรื่องของการให้ทานนะครับพระสนิหรือพระเสาร์เนี่ยถือว่าให้ความสำคัญอย่างมากใครที่หมั่นให้ทานนะอยู่บ่อยๆช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นๆบ่อยๆพระสนิเนี่ยจะโปรดปรานเป็นพิเศษและก็จะประทานพรให้โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอครับ
ครับ วันนี้เราก็ได้อะไรเยอะเลยนะคลิปต่อไปนะครับจะนำเสนอเทพเจ้าองค์ไหนนะครับใกล้ตัวพวกเราเข้าไปอีกหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเทพประจำนพเคราะห์ทั้ง9เดี๋ยวต้องมาติดตามกันแต่ว่าวันนี้เนี่ย
ใช่ กดไลค์กดแชร์
นี่กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับหรือคุณผู้ชมท่านใดนะครับผมแนะนำว่าอยากฟังเรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยว่าอยากฟังเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวพวกเราจัดให้แต่วันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ